สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเศรษฐ์มงคลเลิศรายการในตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Canon Marketing Thailand นะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องสวัสดีเจ้าของสถานที่ก่อนครับ สวัสดีครับฮะเขาบอกว่ายินดีต้อนรับด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็รายการในตอนนี้เนี่ยฮะจะเป็นตอนของ Canon PowerShot G7X นะครับก็จะเป็นกล้องที่ เราจะเรียกว่าเป็น Pocket Friendly Design ก็คือเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับการพกพาใส่กระเป๋านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า G7X ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้าง แล้วก็มีหมัดเด็ดอะไรอยู่บ้างครับ Canon PowerShot G7X เนี่ยนะฮะจะเป็นกล้องใน G Series ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโมเดลเรือธงของ Canon นะครับ G Series เนี่ยปกติจะเป็นซีรีส์ท็อปสุดของ Compact Line ของ Canon อยู่แล้วนะครับหลังจากที่ Canon ออกตัว PowerShot G1X Mark II มาเนี่ยนะฮะก็ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของตัว G7X นะครับตัวนั้นเนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ขนาด APS-C ส่วนตัว G7X นะฮะก็จะใช้เซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วนะครับความละเอียดของเซ็นเซอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ 20.2 ล้านพิกเซลไม่ธรรมดาเลยนะฮะใส่จัดเต็มมาให้จริงๆ แล้วก็ข้อดีของเซ็นเซอร์ 1 นิ้วเนี่ยก็คือในเรื่องของการเก็บ Dynamic Range การถ่ายในที่แสงน้อยสามารถที่จะทำได้ดีมากขึ้น ตัวเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Backside Illuminator นะฮะซึ่งเจ้า Backside Illuminator หรือว่า BSI เนี่ยมันคือเซ็นเซอร์ที่เอาแผงวงจรไปวางไว้อยู่ด้านหลังตัวเซ็นเซอร์รับภาพนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่ในการรับภาพก็จะ มากขึ้น เก็บภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น นั่นคือข้อดีของ BSI sensor ตัวประมวลผลของกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวประมวลผลตัวเดียวกับตัว G1X Mark II เลยก็คือเป็นตัว Digic 6 นะฮะเป็น Image Processor รุ่นใหม่ ซึ่งสามารถที่จะประมวลผล ภาพในที่แสงน้อยเนี่ยได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็เท่าที่ได้ลองต้องบอกว่า ISO สูงๆเนี่ยน้อยก็ไม่เห็นเหมือนกันนะมาดูช่วงเลนส์กันบ้างนะครับเลนส์ของ G7X เนี่ยนะฮะจะเป็นเลนส์ 24 ถึง 100 f ของเขาก็ไม่ธรรมดานะฮะ f 1.8 ถึง 2.8 ค่อนข้างที่จะสว่างเลยทีเดียวนะครับตัวกล้องเนี่ยนะฮะไม่ได้ใหญ่มากนะอย่างที่บอกว่ามันเป็นกล้องที่เป็น Pocket Friendly เพราะฉะนั้นสามารถเวลาที่จะปิดกล้องเนี่ยนะฮะสามารถจะใส่กระเป๋าเสื้อได้สบายๆแต่เวลายืดเลนส์ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่นะครับเลนส์ออกมาแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะฮะก็เลนส์ก็ไม่ได้ขยับเยอะสรุปว่ามันเป็นกล้องตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่พกพาสะดวกมากๆนะฮะตัวเลนส์ 24-100 เนี่ยผมถือว่าครอบคลุมการถ่ายภาพได้สบายๆ 24 นี่คุณถ่ายวายได้สบายเลยทีเดียว แล้ว f สูงสุดของเขาเนี่ย 1.8 ถึง 2.8 นะฮะที่ 100 คุณได้ f 2.8 เทียบเท่ากับพวกเลนส์ตัวใหญ่ๆ ได้สบายๆนะครับกลีบรูรับแสงของเลนส์ จากกล้อง G7X เนี่ยนะฮะจะเป็นกลีบรูรับแสง 9 กลีบ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะรับประกันได้เลยครับว่า bokeh ออกมาสวยแน่นอน อีกจุดเด่นอย่างหนึ่งของเจ้ากล้องตัวนี้ก็คือในเรื่องของระบบกันสั่นนะกันสั่นตัวนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ากล้องตัวนี้มีกันสั่นแบบ Intelligent IS Intelligent IS ดียังไงคือปกติเนี่ยนะฮะตัว Intelligent เนี่ยนะครับตัวกล้องจะเป็นตัวเลือกให้เองนะฮะว่าจะใช้ระบบกันสั่นแบบไหนในสภาพสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณถ่ายภาพ ตัวกล้องมีระบบกันสั่นให้เลือกถึง 8 แบบนะฮะแล้วก็ Intelligent IS เนี่ยก็จะเลือกระบบกันสั่นทั้ง 8 แบบเนี่ยเอามาใช้งานนะครับส่วนเรื่องของโฟกัสใกล้สุดของ กล้องตัวนี้จะอยู่ที่ 5 เซนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะใกล้นะฮะสำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ใหญ่ขนาดนี้ครับ Canon G7X เนี่ยนะครับจะมี dial อยู่ด้านข้างตัวเลนส์นะฮะก็ใช้งานเหมือนกับกล้อง DSLR เลยคือเราสามารถจะปรับพวก speed shutter ปรับรูรับแสงจากค่าตัวนี้ได้ dial เขามีอยู่ 2 อันนะครับก็จะมี dial ข้างเลนส์ด้านหน้านี้นะเวลาหมุนมีเสียงคลิกด้วยนะครับก็คลิกตัวนี้เนี่ยนะฮะ ปิดเสียงไม่ได้เพราะว่าเป็นคลิกด้วยฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น dial อีกหนึ่งอันนะฮะหมุนตรง Navkey นะฮะก็คือกดขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็เป็นตัว dial หมุนนะฮะสะดวกดีเหมือนกันเพราะว่าเท่ากับว่าเราก็มี2 dial นะฮะปรับ speed shutter ปรับรูรับแสงได้ กล้องตัวนี้เนี่ยนะครับความไวแสงของเขาจะอยู่ที่ ISO ตั้งแต่ 125 ถึง 12,800 ถ่ายในที่แสงน้อยนี่สบายๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความเร็วชัตเตอร์ของเขาเนี่ยนะฮะสูงสุดจะอยู่ที่1ส่วน 2,000 นะฮะ1ส่วน 2,000 เนี่ยบางคนจะบอกว่าใช้รูรับแสง กว้างๆนะครับอย่าง f 1.8 แล้วความเร็วชัตเตอร์แค่1ส่วน 2,000 เนี่ยนะฮะจะถ่ายในที่แดดจ้าๆได้ไหมไม่มีปัญหาเพราะกล้องตัวนี้มี ND filter มาให้นะครับคุณสามารถที่จะเปิด ND filter ออกมานะครับเพื่อจะใช้รูรับแสงกว้างๆในที่สว่างๆหรือว่าบางครั้งเราต้องการให้ speed shutter มันลดต่ำลงมานะครับ ND filter ตัวนี้ช่วยได้ก็มี built-in มาอยู่ในตัวกล้องเลย กล้องตัวนี้สามารถที่จะถ่าย RAW ไฟล์ได้ด้วยนะครับเพราะว่าบางคนจะห่วงว่ากล้องตัวเล็กแบบนี้นะฮะจะถ่าย RAW ไฟล์ได้ไหม RAW ไฟล์มีให้เหมือนกันนะครับคุณสามารถที่จะถ่าย JPEG ถ่าย RAW ไฟล์แล้วก็ JPEG บวก RAW ไฟล์ได้นะครับแล้วก็ โหมดพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้ากล้อง Canon 7X เนี่ยนะฮะก็คือตัวโหมดอัตโนมัตินะครับเขามีโหมดอัตโนมัติมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว และโหมดอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการถ่ายดาวนะครับโหมดถ่ายดาวของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะมีเป็นโหมด Star ซึ่งตัวกล้องจะปรับให้เองนะฮะเขาจะมี option อยู่ 4 แบบก็คือจะเป็น Star Nightscape นะฮะก็คือเอาไว้ถ่ายวิว ท้องฟ้าตอนกลางคืน หรือว่าจะเป็น Star Trail นะครับถ่ายดาวเป็นเส้นๆนะฮะหรือจะเป็น Star Time Lapse สามารถจะถ่าย Time Lapse ได้ด้วยนะฮะถ่าย Time Lapse ให้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาทำเป็น movie ให้เลยนะครับก็คือคุณจะได้เป็นไฟล์วิดีโอมาไฟล์หนึ่งกับอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจก็คือเป็น Star Portrait ตัว Star Portrait เนี่ยเวลาที่กล้องเขาถ่ายภาพนะฮะเขาจะถ่ายภาพ 3 ภาพเขาจะถ่าย subject 2 ภาพก็คือถ่ายตัวแบบเนี่ย2ภาพ แล้วก็ถ่ายท้องฟ้าคือไปโฟกัสที่ท้องฟ้าเอาค่าแสงจากท้องฟ้าอีก 1 ภาพ ภาพที่ได้เนี่ยนะฮะจาก 3 ภาพมารวมกันเนี่ยก็จะได้คนชัดตัวแบบชัดได้ท้องฟ้าที่ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะได้ดาวชัดด้วยภาพออกมาดีเลยทีเดียวโดยที่เรียกว่าเราไม่ต้องมานั่งปรับตั้งค่าคือปกติจะถ่ายดาวเนี่ยก็ต้องศึกษาพอสมควรต้องใช้เทคนิคการตั้งกล้องพอสมควรแต่กล้องตัวนี้ทำให้คุณเสร็จเรียบร้อยครับ กล้อง Canon G7X เนี่ยนะฮะจะเป็นกล้องที่มีหน้าจอกางออกมาได้ 180 องศา เอาไว้ถ่ายเซลฟี่นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบ Touch Shutter ก็คือเราสามารถที่จะแตะเพื่อที่จะลั่นชัตเตอร์ได้ หน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบสัมผัสของเขาเนี่ยจะเป็น Capacitive นะฮะถ้านึกไม่ออกว่ามันคืออะไรก็เหมือนกับโทรศัพท์มือถือเหมือนกับแท็บเล็ตนะฮะคือเราไม่ต้องใช้แรงเยอะมากนะฮะแค่แตะแล้วก็เลื่อนนะครับเหมือนกับโทรศัพท์เลยความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 1.04 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ ตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยนะฮะนอกจากที่จะกางออกมาแบบนี้ได้นะฮะมันสามารถที่จะปรับเป็นแนวขวางแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับการถ่าย มุมต่ำนะฮะค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะครับแล้วก็ความเร็วในการโฟกัสของกล้องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ทาง Canon เขาบอกว่าความเร็วสูงสุดของเขาในการโฟกัสเนี่ยจะอยู่ที่ 0.14 วินาทีเท่านั้นเองเร็วมากๆนะครับแล้วก็จุดโฟกัสของเขาเนี่ยจะเป็น 31 จุดนะฮะแต่ว่าทีแรกเนี่ยพอได้มานะครับผมก็พยายามหาเหมือนกันว่าเปิด 31 จุดของเขาตรงไหน จริงๆแล้วคือคุณสามารถจะจิ้มไปที่หน้าจอได้เลยว่าคุณจะโฟกัสตรงไหนนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งภาพของเขาเนี่ยนะฮะสามารถที่จะ ใช้เป็นจุดโฟกัสได้ ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ 6.5 ภาพต่อวินาที ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียวสำหรับกล้อง compact ตัวเล็กๆ แบบนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนกล้องรุ่นใหม่เนี่ยนะครับต้องมี Wi-Fi มาให้กล้องตัวนี้มีระบบ Wi-Fi มาให้เช่นกัน แล้วก็มี NFC ด้วยนะฮะคือเวลาที่เราใช้ NFC เนี่ยการเชื่อมต่อก็แค่เอาโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตที่มี NFC เนี่ยมาแตะกับตัวกล้องนะฮะจุดสัมผัสของ NFC เนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เราก็เอาโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตมาแตะเอา แค่นั้นเองเราก็สามารถจะโอนถ่ายข้อมูลได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องตัวนี้สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ที่ 1080p 60 เฟรม per second สามารถที่จะทำ slow motion ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเขาสามารถที่จะ ปรับเป็น manual ได้นะครับ ปรับ speed shutter ปรับรูรับแสงเองได้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้กล้องตัวเล็กๆ แล้วก็เอาไว้ถ่ายวิดีโอดีๆ ถ่ายรูปเก่งๆเนี่ย G7X ผมว่าเป็นกล้องที่น่าสนใจ กับการ control ของตัวกล้องเนี่ยนะฮะปุ่มทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่มือขวา สังเกตว่าด้านซ้ายเนี่ยจะไม่มีปุ่มเลยนะครับ การ control ทั้งหมดจะอยู่ที่มือขวา เราก็สามารถที่จะใช้มือเดียวเนี่ย control ตัวกล้องได้ ปิดเปิดตัวกล้องได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นข้อดีคืออย่างบางทีเราใช้กล้องตัวเล็ก บางทีมือเราไม่ว่างนะครับ อาจจะโอเคปั่นจักรยานอยู่หรืออะไรก็ตามนะฮะ เราใช้งานได้มือเดียวนะครับ กล้องแบบนี้เนี่ยหยิบออกมาจากกระเป๋านะครับ แล้วก็กดเปิดสามารถที่จะ control ได้ด้วยมือเดียว สะดวกดี ตัว dial ด้านบนนะครับเขาจะมีเป็นโหมด dial อยู่ด้านบนกับเป็นค่าชดเชยแสงนะฮะ จะอยู่ด้วยปุ่มเดียวกันเลยนะครับ เป็น dial stack นะฮะ ก็คือด้านบนกับด้านล่าง การ control เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีปุ่มแข็งเลยทีเดียวนะฮะที่บอกว่าปุ่มแข็งแล้วดี เพราะว่าบางครั้งถ้าปุ่มมันนิ่มเกินไปเนี่ยนะฮะเวลาที่เราจะหมุนค่าบางครั้งนิ้วเราจะเผลอไปโดนมันนะฮะแต่อันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับรับรองว่าถึงเผลอไปโดนมันก็ไม่ตามเรานะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Canon G7X เนี่ยนะฮะเป็นกล้องที่เซ็นเซอร์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็คุณภาพของภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว 20 ล้านพิกเซลไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยกำลังพกพาเลยนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ